วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะเซตดูแลผิวนะคะของ Aura Glow นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว booster เซรั่ม retinol นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะคือ Moisturizer นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้น แบบดีมากนะคะ เริ่มใช้ครั้งแรกนะคะ ใช้แค่ 1 ครั้งถึง 2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็พอ เพราะว่าเขาใส่สารสกัดมา ดีและแรงมากจริงนี่ ตัวนี้นะคะใครที่มีแบบสิวนะคะ พวกรอยสิวแบบชัดเจนอะ เนี่ย แบบสิวแบบ สิวเต็มหน้าสิวอะไรนะคะ เขาช่วยได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะช่วย เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ครั้งแรกนะคะที่เราใช้นะคะ ให้เรานะคะโบกมอยเจอไรเซอร์ไปก่อนนี่ มอยเจอไรเซอร์นะคะเนี่ย โบกเข้าไปเลยนะคะ เยอะๆเลย แล้วก็ตามด้วยตัว retinol นะคะนี่นะคะ ลงเสร็จเรียบร้อยวันที่ 25 นี้นะคะ ใส่โค้ดลดเพิ่มนะคะ อย่าลืมไปกดกัน